ก็จะพิเศษขึ้นนิดนึงนะครับเอ่อพอดีวงพวกเรานะครับ จริงๆแล้วมีชื่ออีกวงก็คือเตรียมอุดมศึกษานะครับ แล้วก็พวกเราเป็นวงใหญ่นะครับ เป็น contemporary แล้วก็มีเครื่องดนตรีไทยนะครับ ที่แบบว่าทำวงแล้วก็ไปประกวด แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมาจากรายการ Power Band แล้วก็ เอ่อทางค่าย Music Move นะครับ ก็จับมือทำเพลงกันนะครับ กับวงของผมก็เอ่อมีบทเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ที่มีความหมายเกี่ยวกับแค่มีคุณอยู่ตรงนี้แค่นั้นนะครับผมเอ่อแค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากไว้สักฮุกหนึ่งนะครับ เพลงนี้ก็ปล่อยแล้วนะครับบน Spotify แล้วก็ YouTube นะครับ ไปดูกันได้นะครับ เอ็ม วี ก็เป็นเอ่ออย่าไปดูเลยครับ เอ็ม วี ก็เป็นผมยืนร้องเฉย เอาสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะครับ
แค่มีเธอตรงนี้ อยู่ข้างในหัวใจทุกวันเวลา นอนหลับฝันทุกคืนทำการภาวนา ก็มากพอไม่ขออะไรแค่เธอ อยู่ตรงนี้ เธอของฉันคนนี้ just me and you so please stand by my side และขอให้ต่อจากนี้ เป็นเธอ คนเดียว
เฮ้ย เสียงกรี๊ดดังมากเลยอย่างนี้เพลงอาจจะดังนะครับ ฝากฝากไปฟังกันด้วยนะครับบน Spotify นะ เพลงชื่อว่าแค่มีเธอตรงนี้นะครับผม อืม โอเคบทเพลงต่อไปนะครับก็